สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดรุ่นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมรุ่นจิ๊กโก๋ปากน้ำโพกันอีก หนึ่งเหรียญนะครับวันนี้ นะครับ ก็ มาลุ้นกันว่า วันนี้เราจะได้เหรียญ อะไรนะครับ แกะเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาละ รุ่นอะไร ปึ๊บ ดูหมายเลขก่อนเลย เป็นหมายเลข ห้าสิบห้าครับ หมายเลขห้าสิบห้าเนื้อฝาบาท เนื้อฝาบาทนะครับ จะเป็น สีเหลืองทองเลย สวยๆเลยครับแบบนี้ เหรียญรุ่นนี้ทำออกมาได้คมสวยนะครับ อ่า วันนี้ได้เนื้อฝาบาทสวยๆกันไปอีกหนึ่งองค์นะครับผม เดี๋ยวจบไลฟ์เพียงเท่านี้ครับ เจอกันเหรียญหน้าครับ สวัสดีครับ